คุณรู้หรือไม่ว่า มหาวิทยาลัยสีเขียวคืออะไร วันนี้น้องกีนมาไขข้อสงสัยให้ทุกคนได้หายสงสัยกันแล้วจ้า มหาวิทยาลัยสีเขียวก็คือ มหาวิทยาลัยที่มีการจัดการทรัพยากรอย่างคุ้มค่า จัดระบบสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ลดผลกระทบต่อภาวะโลกร้อน และมีการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับมหาวิทยาลัยของเรานั่นเอง ซึ่งปัจจัยหลักที่ทำให้เราก้าวไปสู่มหาวิทยาลัยสีเขียวนั้น มีอยู่สี่หัวข้อง่ายๆนิดเดียวนั่นก็คือ หนึ่ง ปรับปรุงโครงสร้างแผนผังแม่บท และโครงสร้างพื้นฐานของมหาวิทยาลัย เช่น มีอุปกรณ์ในการศึกษาใหม่ๆ มี Wi-Fi ทั่วถึงทั้งมหาวิทยาลัย สอง ปรับปรุงภูมิทัศน์อาคารสถานที่ ตลอดจนบรรยากาศในการเรียนรู้ สาม ปรับเปลี่ยนโครงสร้าง กลไกในการบริหารจัดการเชิงระบบ และข้อสุดท้ายข้อที่สี่ การมีจิตสำนึกที่ดีต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมไงล่ะจ๊ะ แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่า ก่อนจะมาเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวได้เนี่ย สิ่งจำเป็นอย่างยิ่งเลยในการดำเนินงาน มันต้องมาด้วยปัจจัยทั้งสามอันประกอบไปด้วย หนึ่ง Money งบประมาณข้อนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะ ข้อสอง Man การมีส่วนร่วมจากบุคลากรทุกๆคน ข้อสาม Mind การร่วมมือร่วมใจและสร้างจิตสำนึกของทุกคน ซึ่งในปี สองพันสิบห้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก พร้อมที่จะรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนพอดิบพอดี ภายใต้แนวคิด ยู เอส อาร์ University Social Responsibility มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อให้มหาวิทยาลัยของเราก้าวเข้าสู่มหาวิทยาลัยสีเขียวไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ วันนี้น้องกีนไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย